ข้อ 29เนี่ยเขาดูความรู้ของเราในเรื่องของการ รู้จักชื่อบัญชีไหม คือคำสั่งนะครับเขาบอกว่ากำไรเท่ากับเท่าใด ดูคำสั่งเลยก็ได้ เขาถามว่ากำไรเท่ากับเท่าใด กำไรมันย่อมจะประกอบกับรายได้กับค่าใช้จ่ายถูกไหมฮะ เราจะได้กำไรมาเราต้องเอารายได้ตั้ง ลบกับค่าใช้จ่าย ดังนั้นเราก็มีหน้าที่ที่เอาชื่อบัญชีที่เขาให้มาเนี่ย เลือกมาเฉพาะรายได้กับค่าใช้จ่ายแล้วมันมาหักกบลบกันผลต่างก็คือกำไรแปลว่าในโจทย์ที่ให้มาอาจจะมีบางตัวที่ไม่ใช่รายได้และค่าใช้จ่ายก็ได้ อันนี้นะผมก็แบ่งแยกมา คราวนี้เราก็ต้องมาคัดกันแล้วว่าอะไรคือรายได้ เช่นตัวแรกเลยนะฮะค่าเช่าสำนักงานจ่ายล่วงหน้าอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นสินทรัพย์ จ่ายล่วงหน้าเป็นสินทรัพย์ รายได้รับล่วงหน้าเป็นหนี้สินก็ไม่ใช่ ทุนเป็นบัญชีหมวด3ก็ไม่ใช่ ขายใช่ขายเป็นบัญชีหมวด4ค่าน้ำค่าไฟเป็นบัญชีหมวด5เงินเดือนเป็นค่าใช้จ่ายหมวด5รายได้ค้างรับเป็นบัญชีสินทรัพย์แปลว่ามันไม่ใช่ ทุนเป็นบัญชีหมวด3ไม่ใช่กระแสทุนก็คือบัญชีหมวด3ก็ไม่ใช่ต้นทุนขายเป็นบัญชีหมวดที่5ใช่ ดอกเบี้ยจ่ายเป็นบัญชีค่าใช้จ่ายหมวดที่5ใช่ ค่ารับรองเป็นค่าใช้จ่ายใช่ เราก็คัดมาแล้วครับว่า รายได้มีตัวเดียวเอง 100,000 รายได้มีตัวเดียว 100,000 ส่วนค่าใช้จ่ายเนี่ยเราก็เริ่มไล่มาเลยครับก็คือ 2,800 บวก 27,000 บวก 42,000 บวก 1,350 แล้วก็บวก 1,500 ได้ 74650 เอารายได้ลบกับค่าใช้จ่ายครับ 25350 รายได้มากกว่าค่าใช้จ่ายก็กำไร 25350 เกิดกำไรเท่าไหร่ข้อนี้บอกกำไรมาหมดทุกข้อเลยนะฮะกขคงดังนั้นเราก็ดูเฉพาะตัวเลขพอ 25350